พูดเป็นอาชีพครับตอนนี้และไม่ใช่พูดเก่งแล้วจะดีนะครับ คุณต้องฟังเป็นครับฟังเก่งแล้วจะพูดเก่งเหมือนแต่ตะกี้ครับคนถามว่าจะค้นหาตัวเองได้อย่างไร ถามตัวเองครับเราทำอะไรทำได้ดีทำอะไรทำได้ถนัดอย่างผมครับ ผมจะสอนดนตรีไม่ได้พูดร้องเพลงก็ไม่ดี จะศิลปะก็ไม่ดีครับแต่ผมธุรกิจดีดีเยี่ยมครับผมเป็นคนขายเก่ง เวลาเรามีปัญหาครับ เราต้องกระโจนเข้าไปแก้ปัญหาครับผมไม่เคยกลัวลูกค้าบ่นไม่กลัวลูกค้าตำหนิแต่เราต้องฟังให้เข้าใจมองให้เห็น ว่าลูกค้าอยากได้อะไร เราตอบสนองตามนั้นครับ ตอบสนองสิ่งที่คนอยากได้หรือเราจะไปหาลูกค้าคนไหนเราต้องเลือกลูกค้าที่เป็นเป้าหมายที่สอดคล้องกับสินค้าที่เราจะขาย ผมจบปริญญาเอกปี55ครับผมมีป้ายปี55ผมเรียน2ปีกว่าเกือบ3ปีครับ ผมเป็นคนตั้งใจเรียนมากเลยครับปริญญาเอกทั้งอ่านหนังสือทั้งทำการบ้านเตรียมสอบทุกอย่างจบได้เร็ว ครับเป็นด็อกเตอร์ตอนนี้เป็นผู้ช่วยศาสตราจารย์ด็อกเตอร์ แล้วก็อ่านหนังสือ เพื่อเตรียมตัวเองให้มีความรู้ปรากฏยิ่งอ่านยิ่งดียิ่งอ่านยิ่งเก่งยิ่งอ่านยิ่งจำแม่นยิ่งอ่านยิ่งตกผลึกหนังสือเล่มนี้ก็ดีทุกเล่มนะครับผมซื้อเองนะครับไม่มีใครจ้าง เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวว่าผมมาขายหนังสือซื้อมาอ่านแล้วดีก็แนะนำอินฟลูเอนเซอร์ครับผมทำ ช่อง TikTok แบ่งปันความรู้เหมือนอินฟลูเอนเซอร์ครับ คนมาดูประจำคนมาติดตาม 50,000 กว่าคนกดไลค์ 800,000 กว่ากลายเป็นอินฟลูเอนเซอร์ครับอินฟลูเอนเซอร์ที่ดี ต้องทำสิ่งที่ดีมีคุณค่ามีประโยชน์เป็นของแท้แล้วแนะนำ ถ้าคนฟังผมและชอบและดีไปซื้อจะไม่ผิดหวังครับ แต่แน่นอนครับ ในช่องทางความรู้เพื่อแบ่งปันเนี่ย ผมนอกจากจะอ่านหนังสือแล้วมาทำเป็นตอนๆครับ เอาเนื้อหาของหนังสือที่สำคัญมาแบ่งปันเป็นตอนๆแล้วผมยังเติมด้วยทักษะตัวเองหนังสือเล่มนี้ครับเขาเป็นศาสตราจารย์ด็อกเตอร์ นพดล ล่มโพเก่งมากครับ อ่านง่ายเขียนหนังสืออ่านง่ายทุกคนเชื่อครับผมอ่านแล้วผมหยิบสิ่งที่ดีแล้วผมเติมของผมเข้าไปเล่มนี้ครับ ทักษะที่หายไป ท่านเขียนว่าทักษะในศตวรรษที่21ที่หายไป การอ่านการเขียนการเรียนรู้ผมเติมครับปฏิบัติสร้างความสำเร็จผมเติม ครับทำไม หนูดูผมอ่านหนังสือเล่มนี้เอาพุทธ ครับหนังสือเล่มนี้ครับอาจารย์ผมรองศาสตราจารย์ดร.กุญชลีค้าขายเขาซื้อให้ผมเป็นของขวัญปีใหม่ เขาบอกอาจารย์อ่านแล้วดี